ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำ ในวันพฤหัสบดีที่ สิบแปด เดือนที่หนึ่ง ในหัวข้อเรื่อง พระองค์ได้ทำให้เราคืนดีกับพระองค์ คือพระเจ้าทรงให้โลกนี้คืนดีกับพระองค์โดยพระคริสต์ ไม่ทรงถือโทษในความผิดของพวกเขา และทรงมอบเรื่องราวการคืนดีนี้ให้เราประกาศ สอง โครินธ์บทที่ห้าข้อที่สิบเก้า พี่น้องคะ พระเยซูเสด็จมาเพื่อทำให้โลกคืนดีกับพระองค์เอง โดยไม่ถือโทษการล่วงละเมิดของพวกเขา สิ่งนี้เตือนให้ระลึกถึงสิ่งที่พระคัมภีร์กล่าวไว้ในโคโลสีบทที่หนึ่งข้อที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง ว่า และพวกท่านผู้ที่เมื่อก่อนนี้ถูกตัดขาดจากพระเจ้า และเป็นศัตรูในความคิดโดยการทำชั่วต่างๆ แต่บัดนี้พระเจ้าโปรดให้คืนดีกับพระองค์ โดยความตายของพระกายที่เป็นเนื้อหนังของพระคริสต์ เพื่อจะถวายพวกท่านเป็นผู้บริสุทธิ์ ไร้มลทิน และปราศจากตำหนิเฉพาะพระพักตร์ของพระองค์ ฉบับ เอ็น เค เจ วี พระเยซูคริสต์ทรงริเริ่มและสร้างสันติสุขระหว่างพระเจ้าและมนุษย์ผ่านทางการสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนของพระองค์ มนุษย์ได้เหินห่างจากชีวิตของพระเจ้า เนื่องจากการไม่เชื่อฟังของอาดัม แต่พระเยซูทรงทำให้เราคืนดีกับพระบิดา ในพระกายแห่งเนื้อหนังของพระองค์ผ่านทางความตาย เพื่อถวายเราให้บริสุทธิ์ ไร้มลทิน และปราศจากตำหนิต่อหน้าพระบิดา พระเยซูคือใคร และเหตุใดพระองค์จึงสามารถทำสิ่งนี้ให้สำเร็จเพื่อมนุษย์ได้ พระองค์ทรงเป็นแค่คนดีหรือ ไม่เช่นนั้น พระองค์ก็ไม่มีคุณสมบัติที่จะสิ้นพระชนม์เพื่อเรา เพราะว่าพระคัมภีร์กล่าวว่า ทุกคนทำบาปและเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้า เลือดของคนธรรมดาไม่มีคุณสมบัติสำหรับการทรงไถ่ของเรา แต่พระโลหิตของพระเยซูนั้นเป็นของพระเจ้า พระองค์เป็นพระเจ้าในเนื้อหนัง พระองค์ปราศจากบาป พี่น้องคะ พระคัมภีร์กล่าวว่า เพราะฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายจงเข้าใจเถิดว่า โดยพระองค์จึงมีการประกาศการยกโทษบาปแก่ท่านทั้งหลาย และโดยพระองค์นี้เอง ทุกคนที่เชื่อพ้นโทษบาปได้ทุกอย่าง ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำไม่ได้โดยธรรมบัญญัติของโมเสส กิจการบทที่ สิบสาม ข้อที่ สามสิบแปดถึงสามสิบเก้า จงสังเกตว่า พระคัมภีร์ไม่ได้กล่าวว่า จะพ้นโทษบาปได้ นี่ไม่ใช่คำสัญญา ทุกคนที่เชื่อก็ถูกทำให้พ้นโทษบาปแล้ว กิจการบทที่ สิบสาม ข้อที่ สามสิบแปดถึงสามสิบเก้า การเป็นขึ้นมาจากความตายของพระเยซูคริสต์ ซึ่งคุณถูกสร้างขึ้นใหม่พร้อมกับชีวิตใหม่แห่งความชอบธรรม ทำให้คุณมีคุณสมบัติที่จะดำเนินชีวิต อยู่ในการทรงสถิตของพระเจ้า โดยปราศจากความผิดหรือการกล่าวโทษ คุณเป็นอิสระจากข้อกล่าวหาทั้งหมด และถูกทำให้พ้นโทษ โดยพระคุณของพระองค์ นี่คือข่าวประเสริฐ พี่น้องคะ เหตุผลที่คุณบริสุทธิ์ ปราศจากตำหนิ และไร้ความผิดต่อพระพักตร์พระบิดา ไม่ใช่เพราะว่าสิ่งที่คุณทำหรือไม่ได้ทำ แต่เป็นผลมาจากสิ่งที่พระเยซูทรงกระทำ และบุคคลที่พระองค์ทรงเป็น บัดนี้คุณได้รับพระคุณอย่างล้นเหลือ และของประทานแห่งความชอบธรรมในพระเยซูคริสต์ ฮาเลลูยา ให้เรากล่าวคำอธิษฐานร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ขอบพระคุณสำหรับการเป็นขึ้นมาจากความตายของพระเยซูคริสต์ ซึ่งโดยความเชื่อข้าพระองค์ได้ถูกทำให้ชอบธรรม บัดนี้ข้าพระองค์บริสุทธิ์ไร้ตำหนิ และปราศจากข้อกล่าวหาในสายพระเนตรของพระองค์ ขอบพระคุณสำหรับพระพรที่อัศจรรย์นี้ ตลอดจนความรักและพระคุณที่อัศจรรย์ของพระองค์ ในพระนามของพระเยซู อาเมน
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์